ทะเบียน พรบ ขาด สอง ปี เวลาไปต่อต้องต่อย้อนหลังหมดไหมคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เรามาแยกกันก่อนนะว่าทะเบียนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปเสียภาษีให้กับกรมการขนส่งทางบกเพื่อทำหน้าที่พลเมืองดี เงินภาษีนี้ค่ะจะได้นำไปพัฒนาท้องถนนในประเทศของเรา ส่วนพรบคือประกันภาคบังคับค่ะคำตอบค่ะ หากทะเบียนและพรบนะคะ ขาดมาแล้ว สอง ปี หรือกรณีที่ขาด สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีมาแล้วก็ตาม อันดับแรกค่ะ หากเราต้องการที่จะไปต่อ สิ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่ง มาฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ เราจะต้องจัดทำพรบก่อน ซึ่งพรบนี้นะคะ คือประกัน ประกันไม่สามารถที่จะให้ความคุ้มครองย้อนหลังได้ ดังนั้นการที่เราจะไปทำพรบทำวันนี้เริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันนี้ โดยปกติทั่วไปสมมุติว่าเราทำหนึ่งปี ถ้าเราทำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกันก็จะเริ่มคิดเงินที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วไปจบที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดแค่ หนึ่ง ปี ในวันที่คุ้มครองเท่านั้น ไม่มีการจ่ายย้อนหลังหรือค่าปรับใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราได้พรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานำหางพรบนี้ไปที่ขนส่งเพื่อเสียภาษีให้กับกรมการขนส่งทางบกเป็นการต่อภาษีทั้งนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะขาดต่อมาแล้วกี่ปีก็ตาม ทางขนส่งค่ะ จะเก็บย้อนหลังได้สูงสุดที่ สาม ปีเท่านั้น หนึ่ง ค่ะ เราจะต้องจ่ายภาษีย้อนหลังและข้อสอง มีค่าปรับด้วยทั้งนี้นะคะ ภาษีหรือค่าปรับย้อนหลังนั้นเป็นเท่าไหร่ เราสามารถที่จะตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกได้เลยโดยตรง สรุปอีกครั้งนะคะ พรบทำวันนี้คุ้มครองวันนี้ ไม่มีการเก็บย้อนหลังและไม่มีค่าปรับ ส่วนภาษีค่ะ หากเราต้องการที่จะไปต่อ เราจะต้องจ่ายภาษีย้อนหลังและโดนค่าปรับด้วย ทั้งนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเริ่มนับหนึ่ง นั่นก็คือรถเราต้องมีพรบก่อนถ้าไม่จัดทำพรบเราไม่สามารถที่จะไปเสียภาษีกับกรมการขนส่งทางบกได้ค่ะ หากใครที่ยังไม่สะดวกจัดทำแค่พรบไว้อย่างเดียวได้ไหม คำตอบคือได้เหมือนกัน แต่ครูเอแนะนำว่าถ้าจะให้ดีทำให้ครบถ้วนทั้งสองอย่างก็จะดีที่สุดค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล